สวัสดีครับ หมออั๋น The Longevist นะครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อนะครับ ในตอนที่ ห้า ของหนังสือเรื่อง The Age of Scientific Wellness นะครับ ซึ่งก็จะมาพูดถึงภาพรวมของการที่จะ ปรับเปลี่ยนนะครับ วิธีการแล้วก็มุมมองในการ approach ในการดูแลสุขภาพ ให้มันเป็น พี โฟร์ Medicine นะครับ ตั้งแต่ predictive นะครับ preventive personalized นะครับ แล้วก็ participatory นะครับ ใน หลายๆตอนเราคุยกันมาแล้วว่าทำไมมันถึงมีความจำเป็นนะครับ แล้วก็เราจะเอา Data พวกนี้มาใช้ยังไงนะครับ ในบทนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงว่า การที่มีการติดตามแบบเชิงลึก นะครับ แล้วก็ติดตามข้อมูลต่างๆ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในสุขภาพของเราเนี่ยมันสำคัญยังไงในเชิงของการป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคนะครับเราเริ่มต้นเนี่ยเขาพูดถึง เรื่องของ เอ่อตัวอย่างที่ Warren Buffett นะครับ นักลงทุนที่เป็นระดับ ท็อป สิบ ของโลกเนี่ยนะครับ มา ที่ เอ่อพูดถึงว่าสมมุติถ้าเรามีรถยนต์อยู่หนึ่งคันเนี่ยนะครับ เราจะดูแลรถยนต์อย่างนั้นยังไง เป็นรถยนต์ในฝันเลยนะฮะ ที่เราซื้อมาแล้วเรามาใช้เนี่ย เราก็คงจะต้องดูแลแบบ เอ่อดูแลการใช้งานให้ดี maintenance ให้ดี เปลี่ยน เอ่อไส้กรอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ดูแลลมยางต่างๆเนี่ยให้มันตามระยะ นะครับ ซึ่ง กลับมาที่เรื่องของ สุขภาพของเราเองเนี่ยนะครับ ว่ารถยนต์เนี่ยมันยังเปลี่ยนคันได้ถ้ามันเสียหรืออะไรไปนะครับ แต่ว่าร่างกายนะฮะจิตใจของเราเนี่ยมีแค่หนึ่งเดียวนะฮะ ตายแล้วตายเลย มันหามาแทนทดแทนไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะดูแลดูแลรถ นะฮะที่มันให้มันใช้งานได้เป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ย นะเราก็ต้องคิดอย่างนั้นกับร่างกายของเรา ซึ่งมันใช้งานไปถึง หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี หรือว่าบางคนอยู่ถึง ร้อย ปีเนี่ยเราจะดูแลยังไงเพื่อให้ยังใช้งานร่างกายตัวนี้ได้ดีอยู่ นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ข้อมูลในสหรัฐเนี่ยเขามีข้อมูลว่า แนวโน้มว่าคนจะใช้รถเนี่ยให้ นานขึ้นนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนรถไว นะส่วนหนึ่งเพราะว่า รถเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์ต่างๆมากขึ้นที่จะมอนิเตอร์ นะฟังก์ชันต่างๆในรถยนต์เนี่ยให้มันทำงานได้ดี นะครับ แล้วเซ็นเซอร์พวกนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์นะครับในการที่จะในเชิงป้องกัน นะครับ แต่ที่ผ่านมาในด้านสุขภาพเนี่ยเราก็มีเซ็นเซอร์อยู่บ้างแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ แล้วก็แนะนำให้ไปออกกำลังกาย กินกินอาหารที่ดีนะครับ แล้วก็แนะนำเรื่องเกี่ยวกับการให้วัคซีนอะไรพวกนี้ แต่ว่า ข้อมูลแค่นั้นณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่เพียงพอเพราะเราก็รู้ว่ามีการตรวจสุขภาพประจำปีมาตลอดเลยแต่ว่าการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยมันก็ยังเพิ่มขึ้นการเกิดโรคมะเร็งก็ยังสูงขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เอ่อเขาเริ่มต้นอย่างนี้ว่าสมมุติถ้าเรา ถือว่าทุกคนเนี่ยเริ่มต้นด้วยสุขภาพที่ดีด้วยการที่มี wellness ที่ดีมาตลอดเนี่ยนะครับ แต่ว่าเมื่อเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ นะครับฮอร์โมนที่มันมีการปรับเปลี่ยนไปตามช่วงอายุนะครับแล้วก็ฮอร์โมนพออายุมากขึ้นเรื่อยๆฮอร์โมนก็จะลดน้อยถอยลงไป นะครับเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งมันจะไป trigger การแสดงผลของพันธุกรรมหรือ genetic ของเราออกมาได้ด้วยนะครับ ซึ่งปัจจัยการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับมันก็จะ เปลี่ยนจากสภาพที่เรามี wellness อยู่เนี่ย นะครับปัจจัยพวกนี้มา trigger ทำให้เกิด disease progression นะครับและบางโรคมันใช้เวลาเป็นห้าปีสิบปีกว่าจะแสดงอาการของโรคโรคของโรคนั้นๆออกมานะครับตัวอย่างของเรื่องเบาหวานนะครับเบาหวานนี่ก็เป็นตัวอย่างคลาสสิกที่หนังสือในทุกเล่มก็จะคุย ตั้งแต่เรื่องของภาวะ ดื้ออินซูลิน นะครับภาวะดื้ออินซูลินจนกระทั่ง step ถัดไปเกิดภาวะเสี่ยงเบาหวานน้ำตาลน้ำตาลสะสมเริ่มสูงขึ้น จากภาวะที่เสี่ยงเบาหวานก็ทิ้งไว้ก็กลายเป็นเบาหวาน นะบางคนที่ไม่ไปตรวจเลยก็อยู่ดีๆเจอว่า น้ำหนักลดอย่างรวดเร็วเลยไม่รู้หาสาเหตุไม่เจอหรือบางคนเจอเรื่องของเอ่อชามือชาเท้าไปแล้วหรือไตเสื่อมไปแล้วนะครับซึ่ง อย่างเรื่องชามือชาเท้าเนี่ยนะครับก็พบว่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะเกิดแผลที่เท้าขึ้นมานะครับแปลว่าเส้นเลือดเนี่ยมันเอาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนปลายของเท้าไม่ดีละเท้าชาพอเท้าชาไปเดินเตะอะไรขึ้นมานะครับก็กลายเป็นแผลโดยไม่รู้ตัวนะครับแล้ว ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีแผลที่เท้าเนี่ยสุดท้ายลงเอยลงเอยด้วยการต้องตัด นะตัดส่วนปลายของเท้าตัดนิ้วเท้าออกมานะครับเพื่อรักษาไม่ให้มันลุกลามต่อไป นะ ภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยอันดับที่สองของเรื่องเบาหวานก็คือโรคไตไตเสื่อมไตวายนะครับ ไตวายเนี่ยก็เจอประมาณสี่ร้อยล้านคนนะครับทั่วโลกแล้วก็สามสิบเจ็ดล้านคนนะครับในอเมริกาแล้วก็ มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของไตวายเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับ ฉะนั้นเราคงไม่อยากจะรอให้ มีภาวะแทรกซ้อนอย่างนั้นแล้วค่อยไปรักษานะครับเราอยากจะดูแลตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นเบาหวานเลยตั้งแต่มีเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินนะครับ อีกโรคหนึ่งคือพวกโรค autoimmune นะครับโรคของ ภาวะที่ร่างกายมา attack ตัวเองด้วยภูมิคุ้มกันของตัวเองเนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เจอประมาณ ห้าสิบ ล้านคนในอเมริกา นะครับ ซึ่งบางคนก็เป็นภูมิแพ้นิดหน่อย บางคนก็เป็นเรื่องโรครูมาตอยด์นะครับ โรค celiac disease โรค เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวงนะครับ นะบางคนเนี่ยเป็นเยอะถึงขนาดที่มี autoimmune ที่ไป attack ที่กล้ามเนื้อหัวใจของตัวเอง ก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ นะครับ เรื่องโรคพวกนี้เราจริงๆ ที่ผ่านมาเนี่ยเรารอให้มีอาการก่อน แล้วก็ค่อยไปรักษานะครับ ซึ่งถ้าให้ดีเนี่ย เราไม่ควรรอที่จะให้มีอาการนะ อีกโรคหนึ่งที่เราพบบ่อยในบ้านเราก็คือ Hashimoto Thyroiditis นะครับ เป็นการอักเสบของต่อมไทรอยด์จนกระทั่งให้ ภูมิคุ้มกันตัวเองเนี่ยไป attack ต่อมไทรอยด์ของเราเองนะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะมีภาวะไทรอยด์ต่ำมาด้วยอาการเหนื่อย อาการอ่อนเพลีย น้ำหนักขึ้นง่ายนะครับ แล้วก็ขี้หนาวนะครับ มีท้องผูก นะ ซึ่งอาการทั้งหมดพวกนี้นะครับ ถ้าเรารอให้เกิด โรคเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย <coughs> มันก็ไปรักษาที่ปลายเหตุทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็ การแพทย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะไป แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แล้วก็ มาด้วยการที่ <coughs> ให้คำแนะนำคนไข้นะครับ แค่ห้านาที นะครับ เสร็จแล้วก็ไม่ได้ถามอะไร ไม่ได้รู้ว่าจะต้องปรับเปลี่ยนยังไง แล้วก็เอายากลับไปกินนะครับ หนังสือเขาก็พูดถึงเรื่องของ ประสบการณ์ของคนไข้ที่อยู่ในโปรแกรม Pioneer ร้อย แล้วก็เจอ ไทรอยไดติสเนี่ยนะครับนะก็ใช้เวลาแค่ ไม่กี่นาทีในการรีวิวผลแลบนะ แล้วก็ ให้เวลาอีกห้านาทีในการแนะนำว่าจะต้องทำอะไร โดยที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้ถาม แล้วก็พูดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ แต่ว่าเขาไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ คนที่เป็นคนไข้คนนี้ <coughs> ก็ไปเจอว่า ส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะไทรอยไดติสหรือการอักเสบของต่อมไทรอยด์เนี่ยนะครับนะที่เป็นโรค autoimmune เนี่ยมันเกิดจากการที่มีภาวะที่เรียกว่า leaky gut syndrome นะเกิดจากลำไส้ นะครับ ซึ่งปกติแล้วผนังของลำไส้เนี่ยมันจะต้องมีความแข็งแรง แล้วก็สามารถกรองได้ว่าจะเอาแค่สารอาหารเข้าไปในร่างกาย นะแต่ว่า เอ่อพอเกิด leaky gut syndrome เนี่ยนะครับมันปรากฏว่าอาหารที่ยังไม่ทันได้ย่อยเป็นเป็นสารอาหาร นะครับพวกสารพิษทั้งหลายแหล่พวกแบคทีเรียนะครับ ก็สามารถเข้าไปในร่างกายได้ แล้วก็ไป trigger ให้เกิดการอักเสบในร่างกาย แล้วก็เป็นต้นเหตุของการเกิดโรค autoimmune พวกนี้ นะครับ ซึ่งคนไข้คนนี้เขาก็ทำโดยการมารักษาลำไส้นะครับ โดยการที่งดนม งดถั่ว งดน้ำตาล งดกลูเตน นะครับ แล้วก็เสริมอาหารเสริมอย่างเช่นพวก lipoic acid นะฮะกินอะโวคาโด กินเคอร์คิวมิน คือสารสกัดจากขมิ้นชัน อันนี้ที่หมอพูดบ่อยๆนะครับ ไม่กี่เดือนหลังจากที่เขาปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็อาการดีขึ้นจากภาวะ thyroiditis นะนี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ ถ้าเรารู้ว่าจริงๆแล้วต้นเหตุของโรคของเราอยู่ตรงไหน แล้วเราไป หาสาเหตุขึ้นให้ให้เจอให้ได้เนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยป้องกันได้ เขาใช้คำว่า making the invisible visible นะครับ ทำยังไงที่จะไปดู marker หรือว่าดูปัจจัยที่มัน เตือนเราแล้วว่ามันมีการผิดปกติในร่างกาย มีการอักเสบในร่างกาย มีการเปลี่ยนแปลงของ biomarker ต่างๆ ที่รู้แล้วว่า นะรถยนต์ของเราเนี่ยกำลังมีปัญหา นะถ้าเป็นรถยนต์ของเรามันก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมาบอกว่าเอ้ย ต้อง เครื่องยนต์มีปัญหาแล้วนะ ลมยางมีปัญหาแล้วนะ ความร้อนขึ้นมาแล้วนะนะฮะอันนี้ก็คือเซ็นเซอร์ของรถยนต์นะครับ แต่เซ็นเซอร์ภายในร่างกายของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เราสามารถ ใช้หลายๆเซ็นเซอร์ขึ้นมา ซึ่งตั้งแต่บทแรกเขาก็พูดถึงเรื่อง จีโนมคือพันธุกรรม นะ phenome คือ biomarker จากการเจาะเลือดต่างๆ ดู metabolite metabolism ดู proteomic ต่างๆนะครับเขาเรียกว่า omic science นะดูเรื่องของ wearable device นะครับที่จะเข้ามาวัดไลฟ์สไตล์วัด marker ต่างๆ เช่น heart rate ชีพจรต่างๆ ได้นะครับ นะซึ่งถ้าเราสามารถ แก้ไขจุดที่มันเริ่มมีความผิดปกติตั้งแต่วันนี้ไม่รอให้มันป่วย หรือว่าเป็นความเสียหายไปแล้วในอนาคตได้เนี่ย ก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งการที่เรามี personal data นะครับ มีข้อมูลตรงนี้มากขึ้นเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ เป็นตัวสร้าง awareness ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างดีนะครับ ตัวอย่างอันนึงเลยนะที่เป็นเทคโนโลยีใหม่สมัยนี้นะครับ ก็คือ ตัวของ continuous glucose monitoring หรือว่า ซี จี เอ็ม นะครับ เป็นตัวที่เรามาแปะที่ผิวหนังของเรานะครับนะอันนึงแปะได้ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ แล้วก็มันจะบอกผลลัพธ์ของน้ำตาลของเราแบบเรียลไทม์เลยว่า น้ำตาลของเราเป็นยังไงนะครับ ซึ่งทีแรกเนี่ยเขาใช้อันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อมามอนิเตอร์คนไข้ที่เป็นเบาหวานไปแล้ว ว่าน้ำตาลต่ำไปไหม หรือว่า ฉีดอินซูลินโดสเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมอย่างเงี้ยนะครับ นะแต่ว่า จริงๆแล้วตอนนี้การใช้ ซี จี เอ็ม เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยทำให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับในการดูแลสุขภาพของเราได้ตั้งแต่แรกนะครับ ในอิสราเอลนะครับเขามีการใช้ ซี จี เอ็ม เนี่ยนะครับแล้วก็ track ดูคนประมาณ แปดร้อย คนนะครับแล้วก็ ติดตามไปประมาณสัก หลายสัปดาห์นะครับ แล้วก็พบว่านะครับการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย ในแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับบางคนเนี่ย ผลตอบสนองต่ออาหารแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันนะฮะบางคนกินกล้วยบางคนกินซูชิ นะครับผลน้ำตาลเนี่ย มักจะดีกว่าการที่เราไปกินไอติมหรือว่ากินขนมหวานนะครับ แต่ว่าบางคนเหมือนกันนะครับ เจอว่าไปกินซูชิ ไปกินกล้วยกินผลไม้เนี่ยน้ำตาลมันสูงกว่ากินไอติมนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยผลของการตอบสนองของอาหารของแต่ละคนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันสัมพันธ์กับเรื่องพันธุกรรมด้วย สัมพันธ์กับเรื่องไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราไปกินเหมือนที่หมอเคยบอก กินเสร็จปุ๊บ นะครับ ออกไปเดิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยนะครับ glucose spike มันก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือเราต้องการจะทำยังไงที่จะเลือกอาหารที่เราทานแล้วเนี่ย ให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันไม่สวิงสูงขึ้นไปมาก เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าน้ำตาลสวิงสูงขึ้นไปมากๆเนี่ย มันก็ไปมีผลกับเรื่องของ เอ่อตัว อินซูลินที่มันจะผลิตออกมา ก็ไปกระตุ้นภาวะดื้ออินซูลิน นะครับ ซึ่งถ้าเราได้ข้อมูลอย่างนี้เนี่ยนะครับ สิ่งสุดท้ายที่เราจะได้มาเราจะได้เรื่องของ personalized diet นะครับ ได้ อาหารเฉพาะบุคคลเลยว่าคนคนหนึ่งเนี่ยควรจะทานอาหาร ชนิดไหนที่มันเหมาะกับตัวเอง ควรจะออกกำลังกายแบบไหนที่มันควบคุมระดับน้ำตาลได้นะครับ ซึ่ง ซี จี เอ็ม เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีนะครับที่ เป็นการให้ข้อมูล feedback แบบ bio feedback แบบ immediate แบบเห็นผลทันทีเลยนะครับ ซึ่ง การที่เราเห็นผลนั้นเนี้ยพอมันเห็นได้ชัดเนี่ยมันจะสร้าง awareness สร้างการตัดสินใจว่าเฮ้ยครั้งต่อไปเรายังจะกินแบบเดิมอยู่ไหม อย่างเช่น บางคนกินมันฝรั่งนะกิน potato chips เนี่ยนะครับพอกินปุ๊บน้ำตาลพุ่งกระฉูดเลยเนี่ยครั้งต่อไปเขาจะเรียนรู้แล้วว่าเอ้ยเราไม่ควรจะไปกิน พวกน้ำตาลแบบนั้นนะพวกอาหารแบบนั้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียของพวกนี้ก็คือมันมันยังต้องจ่ายเงินออกมาเอง ต้องมีค่าใช้จ่ายในการที่จะมาติดตัวมอนิเตอร์พวกนี้อยู่ ซึ่งนะครับทำไม ภาครัฐบาล นะครับทำไมเราไม่มาโฟกัสในเรื่องของการสร้าง innovation พวกนี้ แล้วทำให้มันราคาถูกลง ทำไมเราไม่สามารถ ให้คนในชุมชนนะครับ มารณรงค์กันให้เขา มามอนิเตอร์เรื่องราวพวกนี้ได้ในราคาที่ไม่แพง นะครับ แล้วสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาได้ นะครับทำไม การที่มีประกันมี coverage ต่างๆทำไมไม่มาถึงครอบคลุมพวกนี้นะครับ ในการที่เราเอาข้อมูลพวกนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ ในภาพใหญ่เนี่ยสิ่งที่เขากังวลก็คือหนึ่งคือ นะฮะทั้งหมอทั้ง รัฐบาลนะครับ ทั้งนักวิทยาศาสตร์ที่เขากังวลกังวลเรื่องอะไรหนึ่งคือค่าใช้จ่าย นะครับ มันคุ้มค่ากับการที่จะมา มอนิเตอร์พวกนี้ แล้วมันจะประหยัดค่าใช้จ่ายทางด้านการรักษาพยาบาลได้จริงหรือเปล่า นะอันที่สองคือเรื่อง data privacy นะครับ ถ้าเราเก็บข้อมูลพวกนี้ไปนะการรู้ ข้อมูลพันธุกรรมของรายบุคคล การรู้ข้อมูลของระดับน้ำตาลรายบุคคล ความเสี่ยงมะเร็งรายบุคคลเนี่ย มันมีปัญหากับกับ ระบบในอนาคตหรือเปล่า นะกับที่ทำงานของเขา ถ้าเขารู้ว่าที่ทำงานรู้ว่าจะมีความเสี่ยงเป็นโรคนี้ บริษัทถ้ารู้ว่ามีความเสี่ยงเป็นโรคนี้จะทำขึ้นเบี้ยประกันไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังกังวลอยู่ นะครับ ยังมีเรื่องเกี่ยวกับ การที่รัฐบาลนะครับจะออกกฎหมายมาควบคุมเทคโนโลยีพวกนี้ได้ยังไงนะครับ การที่จะป้องกันไม่ให้เอาเรื่องของข้อมูลทางพันธุกรรมเนี่ยมาแบ่งแยกชนชั้นมาแบ่งแยกบุคคล แบ่งแยกการปฏิบัติต่อกันมีได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็การที่จะมา analyze data ที่เป็น big data มากๆแบบนี้จะทำยังไงบ้างนะครับ โชคดีในเรื่องของตอนที่เรามีโควิดเนี่ย เราได้เริ่มทดลองการศึกษาในระดับประชากรอยู่อยู่แล้วนะครับว่ามีการ tracking data tracking มือถือนะของคนที่ติดโควิดในช่วงนี้ช่วงที่เป็นใหม่ๆนะครับแล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับอย่าง ในมอสโกนะครับก็มีการใช้กล้องนะครับเป็นแสนตัวเลยนะครับที่มา ดูเรื่องเกี่ยวกับ quarantine ว่าคนออกจากพื้นที่ quarantine หรือเปล่าในช่วงโควิดอย่างนั้น ในในฝรั่งเศสนะครับก็มีการทำเรื่องเกี่ยวกับ Health Pass นะครับว่าใครได้ฉีดวัคซีนมาแล้วก็สามารถเข้าไปในสถานที่ต่างๆได้ นะครับในอเมริกานะครับก็มีการ locate นะครับ Data ว่าตอนนี้มือถือเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วก็มีการเคลื่อนไหวของ โลกได้ยังไงบ้างนะครับ นะในในจีนนะครับก็มีการ control เรื่องพวกนี้เยอะอยู่แล้วนะครับแม้กระทั่ง ในช่วงที่ไม่ได้มีการระบาดของโควิดนะฮะแต่ว่าเขาก็ กังวลกันว่าเอ้ยนี่มันมีเรื่องลิดรอนสิทธิเสรีภาพของคนหรือเปล่านะครับ นะอย่าง จริงๆแล้วเนี่ยครับอย่างไอ้พวก fitness tracker นะครับการที่ดูว่าตอนนี้เราเดินไปกี่ก้าวเราขยับอะไรไปแค่ไหนเนี่ย นะมันสามารถทำได้แล้วในการที่จะ de-identify คือไม่ให้ระบุตัวบุคคลว่าเขาคือใครก่อนที่จะส่ง Data ขึ้นไปบนคลาวด์นะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นทางออกอันหนึ่งที่จะมาช่วยป้องกันเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ย เขาได้ล้วงข้อมูลเราไปถึงไหนแล้ว นะครับอย่าง ที่เรากังวลกันว่าเอ้ย Facebook มาดักฟังของเราหรือเปล่าว่าเอ้ยฟังไปแล้ว เอ้ยเรากำลังอยากจะซื้อนะฮะอาหารเสริมบางตัวเราอยากจะซื้อ ของใช้ในบ้านบางอย่างพอเราพูดถึงปุ๊บโฆษณามันขึ้นมาเต็มเลยมันรู้ได้ยังไงเรายังไม่ทันพิมพ์ search หาเราแค่คุยกันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Data ที่เรา ต้องกังวลกันนะครับ มีมากมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเราเนี่ยรู้สึกว่าการควบคุม Data Collection เนี่ยมันมันมีการควบคุมน้อยไปหน่อยนะ Privacy ของเราลดลงไปนะครับ ฉะนั้น ต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของภาคกฎหมายแล้วนะฮะว่า จะมีกฎหมายมาครอบคลุมมาควบคุมการใช้งานอย่างนี้ได้ยังไงที่มันเหมาะสม เหมาะสมคืออะไรที่เป็นประโยชน์ก็ยังสามารถเอาไปใช้ได้อะไรที่ เอ่อเกินเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับก็ต้องระวังไม่ให้มันเกิดอันนั้นเพราะว่าเขากลัวเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ discrimination นะครับการแบบ เอ่อแบ่งชนชั้นการแบบกีดกันสิทธิบางอย่างนะครับ ฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็ มันมีกฎหมายระหว่างประเทศแล้วนะครับเขาเรียกว่าเอ่อ จีน่า นะครับ Genetic Information Non-Discrimination Act นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นข้อตกลงกันตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับในอเมริกา นะครับแล้วก็ มันมีการพยายามที่บอกว่าอันนี้คือกฎหมายที่เป็นกฎหมายยุคใหม่ของศตวรรษถัดไปเลยนะครับที่จะทำให้ เอ่อเรื่องของเอติกในเรื่องของการเอาข้อมูลต่างๆมาใช้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยก็ยัง เอ่อเป็นที่ถกเถียงนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ยังต้องมาศึกษากันต่อว่าเราจะอาศัยประโยชน์จากข้อมูลที่ เราได้รับจากหลายๆทางจาก genetic นะจากผลเลือดจาก variable เนี้ยมาใช้ยังไงนะครับ นะสิ่งสำคัญก็คือมา มาฟิลเตอร์มันนะครับว่าอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญอะไรเป็น signal อะไรเป็น noise นะครับแล้วก็อะไรที่จะเป็น ประโยชน์ที่จะใช้ในการป้องกันโรคในอนาคต นะครับอย่างเช่น การนำเทคโนโลยีนะฮะจาก genetic ยีนตัว A กับยีนตัว A กับยีนตัว B เนี่ยมาเปรียบเทียบกันว่ามันจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งหรือเปล่านะครับถ้าเราสามารถรู้ยีนตัวนี้มาเนี่ย นะฮะสิ่งสำคัญเนี่ยมันจะ เอ่อเอามาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ เราก็จะใช้วางแผนในการป้องกันได้ยังไงนะอย่างถ้าที่หมอเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆเนี่ยหมอก็จะเอาผล genetic เนี่ยมาวางแผนว่า เอ่อ มีความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งปอดนะอ้าวต้องมาดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วต้องต้องไม่สูบบุหรี่ ควันทุบควันธูปควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหลาย นะครับมีอาหารเสริมตัวไหนไหมที่มันจะช่วยดูแลทางเดินหายใจลดการอักเสบในทางเดินหายใจได้นะอย่างเช่นพวกสารสกัดจากพวกบรอกโคลี นะซัลโฟราเฟนนะครับต้นอ่อนบรอกโคลีเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยป้องกันพิษจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ที่มันมีงานวิจัยแล้วและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อ early screening นะครับนะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้เรื่องของการทำการตรวจหลายๆการ test หลายๆ test เนี่ยนะครับเราต้องมาดูว่า test นั้นจำเป็นไหมนะครับแล้ว test นั้นเนี่ยมันสามารถป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆได้เร็วขึ้นจริงไหมนะครับ นะอย่างเช่นเรื่องของการดูเรื่องของ Hallmarks of Cancer นะครับหมอเคยพูดเรื่อง Hallmarks of Cancer อันหนึ่งนะครับจริงๆแล้วการตรวจเรื่องของ Hallmarks of, of Cancer เนี่ยนะครับ เอ่อณปัจจุบันเราทำได้แค่เรื่องของการ screening ให้เร็วนะครับอย่างเช่นมะเร็งปากมดลูกนะครับก็ ถูกใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับร้อยปีแล้วนะฮะในเรื่องของการดูแลเรื่องป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ย นะแต่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้เรายังไม่มีการรักษาที่มัน ใช้ได้ผลกับมะเร็งได้แบบเต็มที่จริงๆนะครับแต่ที่น่าตกใจก็คือว่า มีหลายๆคนบอกว่าการมา screening พวกนี้ไม่มีประโยชน์แล้วก็เสียเงินเปล่าๆนะครับแล้วก็การ screening เนี่ยเป็นแค่ช่องทางหนึ่งในการหาเงินนะของโรงพยาบาลอะไรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เทียบกับต้นทุนกับผลลัพธ์ที่ได้จากการ screening เนี่ยไม่พอ สิ่งหนึ่งที่เขากังวลก็คือเรื่องของการสกรีนไปแล้วเจอว่า false positive นะคำว่า false positive เนี่ยก็คือ ตรวจไปว่าเป็นผลออกมาเหมือนว่าเสี่ยงเป็นโรคแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับซึ่ง false positive เนี่ยมันจะนำไปสู่ การต้องไปตรวจเทสอีกหลายๆอันเลยมาเพื่อมายืนยันว่าเป็นหรือไม่เป็นซึ่งมันจะเปลืองสิ้นเปลืองเงินทองมาก นะครับอย่างเช่นตัวอย่างของ ค่า พี เอส เอ มะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายเนี่ยนะครับ นะก็มีแค่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นเป็น false positive คือ นะตรวจไปว่า positive แต่ว่ามี สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรวจไปแล้วไม่ได้เป็นนะแต่ว่าก็ต้องไปวุ่นวายไปหาหมอทางเดินปัสสาวะนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือเราต้องการการตรวจนะครับที่มันมีความแม่นยำที่สูงแล้วก็ความไวที่สูงนะครับเขาเรียกว่า sensitivity นะคือความไวแล้วก็ specificity คือความแม่นยำนะครับซึ่งถ้าเราทำได้เทสอะไรแบบนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้ false positive เนี่ยมันลดลงนะครับ นะแล้วก็ถ้าเราเจอ intervention ต่างๆนะครับที่มันจะช่วย ทำให้การดูแลรักษาคนไข้เนี่ยดีขึ้นเนี่ยอย่างเช่น การเจอว่าเราเจอว่ามีความเสี่ยงของน้ำตาลที่สูงหรือ pre pre-diabetics เนี่ยนะครับ เราสามารถให้ไฟเบอร์ให้เยอะขึ้นนะครับให้ ยาลดน้ำตาลหรือว่าลด การบริโภคน้ำตาลลงนะครับหรือว่าเราอาจจะเสริมโปรไบโอติกที่ชื่อว่า Akkermansia muciniphila นะตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยเพราะว่า งานวิจัยมันบอกได้เลยว่ามันช่วยการเผาผลาญในร่างกายช่วยลดระดับน้ำตาลในร่างกายได้นะครับ นะทีนี้ สิ่งที่ ประชาชนต้องการนะครับคนทั่วไปต้องการเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าหมอบอกว่าจะไป เอ่อถ้ามี Data มากเกินไปจะยิ่งทำให้กังวลจะยิ่งทำให้คนไข้ วิตกจริตขึ้นมานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ การที่เรามี Data มากขึ้นเนี่ยนะประชาชนเองเนี่ยถ้าเรามี Data เขาจะตัดสินใจได้ถูกต้องตัดสินใจได้แม่นยำมากขึ้น ทั้งในเรื่องของการจะไปตรวจเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือจะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ซึ่ง ถ้าเรามี tools ในการที่จะรู้ว่าจะเป็นโรค อีกโรคหนึ่งในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าหรืออีก สองถึงสาม ปีข้างหน้ามีความเสี่ยงเนี่ย แค่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะครับมันช่วยได้เยอะนะครับในการที่จะป้องกัน นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือจะทำยังไงให้ test พวกนี้มันราคาถูกลง นะครับแล้วก็เลือกตรวจ test ที่มันจำเป็นจริงๆนะครับ อย่างมาหาหมอนี่หมอไม่ได้บอกว่าให้ตรวจทุกอย่างที่มีนะฮะหมอก็จะบอกว่าอันนี้จำเป็นอันนี้ต้องตรวจละเพราะมีความเสี่ยงอันนี้มีอาการแบบนี้แนะนำตรวจเป็นตัวๆเอาที่เหมาะสม นะแต่บางคนเขามาแบบขอตรวจทุกอย่างที่มีเลยนะครับเพราะว่า อินอินมากๆแล้วก็ศึกษามาเยอะแล้วนะครับก็อันนั้นก็ต้องคุยกันเป็นรายๆไป นะครับฉะนั้น การที่เราจะหาทางที่จะมาลดราคาลงแล้วก็หาทางที่จะเอา Data พวกนี้นะครับมาใช้เนี่ยมันก็จะ ช่วยในการป้องกันโรคได้จริงๆนะครับ นะ เดี๋ยวบทถัดไปเนี่ยนะครับเราจะมา คุยเรื่องเกี่ยวกับ biology ของ aging ละนะครับคุยกันลึกในระดับเซลล์นะครับว่าจะหาวิธีการยังไงที่จะใช้ในการวัดนะครับเรื่องของการแก่ชรา แล้วจะหาวิธีการยังไงที่จะมาดูแลที่จะลดการแก่ชราในระดับเซลล์นะฮะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ aging drug supplement longevity ทั้งหลายอย่างเช่นอย่างเช่น เอ็น เอ ดี เอ็น เอ็ม เอ็น ที่หมอพูดถึงบ่อยๆนะครับอันนั้นก็จะเป็นบทถัดไปเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ เราคงจะมาไล่เรียงหนังสือเล่มนี้ให้จบน่าจะอีกภายในสัก สี่ห้า ตอนนะครับก็น่าจะใกล้ๆจบแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาหาหนังสือเล่มใหม่มาสรุปกันให้ฟังกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากให้กำลังใจหมอด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ชวนชักชวนเพื่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องคนรู้จักที่สนใจสุขภาพเนี่ยมาฟังความรู้ดีๆจาก Longevist กันนะครับสวัสดีครับ